ในศตวรรษที่ 21 ยุคที่แฟชั่นต่างๆกำลังเฟื่องฟู เป็นยุคที่ใครๆก็ให้ความสำคัญกับคำว่าแฟชั่น ทั้งการแต่งกาย อาหาร โทรศัพท์มือถือ หรือแม้กระทั่งสิ่งก่อสร้าง แล้วจะมีสิ่งใดยั่งยืนกว่าแฟชั่น ผมจะเล่าให้ฟัง
สวัสดีครับ ผมชื่อตือ อาศัยอยู่ในประเทศไทย ประเทศที่อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย
ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆ ที่หันไปทางใดก็พบเจอไทยสไตล์ ไม่ว่าจะบนท้องถนน ตึกแถว ริมคลอง อาหารการกิน สถานที่ท่องเที่ยว
เพราะแฟชั่นเนี่ยมันมาแล้วก็จากไป แต่ไทยสไตล์มันจะอยู่กับเราตลอดกาล
สตรองในแบบของเรา ไทยสไตล์ไทยสตรอง